วิธีลดบนวงแขนเสื้อนะคะ อ้อยโครเชต์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ เราจะมา ถักวิธีลด แขนเสื้อ ค่ะ ตอนนี้ก็ถักมาได้แปดสิบหกห่วงนะคะ ทีนี้เราก็จะมา วัดกันว่ารอบอกเท่าไหร่ ได้สามสิบเจ็ด ไม่ถึงสี่สิบ เอารอบอกสามสิบเจ็ด จริงๆคนจะใส่รอบอกอ่าอยู่ที่สาม สามห้า แต่ก็จะทำหลวมไว้นิดหน่อย ก็ อยู่ที่แปดสิบหกห่วงนะคะ ทีนี้เรา ก็ได้ความ กว้างของเสื้อแล้วทีนี้เราก็จะมา ต่อ มาเชื่อมต่อกัน ทีนี้เราก็ไล่ไป ไม่ให้มันบิดนะคะ ค่ะ ได้มาแล้วทีนี้เราก็เชื่อมต่อใส่ เข้าไปในห่วงเลยนะคะ ลอดห่วงมาเลยแล้วก็ ขึ้นต้นโซ่สาม ค่ะ ทีนี้โซ่สามเราก็จะ ถัก F ก็พันหัวเข็ม แล้วก็เอาลงในห่วง แล้วก็ ถัก F ไปธรรมดา ทั้งหมดในห่วงให้ได้สี่หลัก สาม สี่ค่ะ แล้วก็ ห่วงต่อมา ก็สี่หลักเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเราก็จะถักอย่างเงี้ยไป ในห่วง ในแต่ละห่วงให้ได้สี่หลักนะคะ สี่หลักก็คือ สี่ เอฟ ถักมา ใกล้วนวนรอบแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ เรามาจบแถวที่สองกันนะคะ ครบสี่หลักแล้วเราก็หนึ่งสองสามเราก็มาลงตรงนี้ ลงโซ่ที่สามของหลัก เชื่อมต่อ ลอดห่วงนะคะ และทีนี้ก็โซ่หนึ่ง แถวที่สาม โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ลง หลักถัดมานะคะ ถัก X ค่ะ หลักถัดมา แถวที่สามเราก็จะถัก X ไปจนตลอดแถวเลยนะคะ ค่ะ เราก็สังเกตดูหลักข้างล่าง แล้วมันก็จะมี ห่วงอยู่เนี่ย เสื้อตัวนี้ จะว่ายากก็ไม่ยากนะคะสำหรับมือใหม่ก็หัดถักได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นลายที่ไม่ยุ่งยากค่ะ ค่ะ เราก็จะถัก X อย่างนี้นะคะ ไปให้ตลอดแถวเลยค่ะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาจบแถวที่สามนะคะ ถึงนี้แล้วเราก็มาลงตรงนี้ ห่วง ลอดห่วง แล้วก็โซ่สาม พอโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็ม ลงหลักต่อมา ถัก F สาม F ค่ะ เนี่ย แล้วก็โซ่สอง แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง ช่อง ลงช่องที่สาม ช่องที่สามก็คือหลักที่สาม แล้วเราก็ทำ F สาม F หลัก ก็คือทำหลักต่อหลักไป ก็ทำอย่างนี้จนจบแถวค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำอย่างนี้ไปจนจบแถวนะคะ ค่ะ เรามาจบแถวที่สี่นะคะ ทีนี้โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม มาลงตรงหลักนี้นะคะ ลงตรงนี้ ถัก F ไป มันก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็โซ่สาม แถวที่ห้า แล้วก็ ทำอย่างนี้ ถักข้างในสามหลัก แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาลงในนี้ ทำสามหลัก ก็โซ่สอง ก็ถักเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ จนจบแถว ค่ะ แล้วก็โซ่สอง ก็มาลงหลักอีก นะ ก็จะถักอย่างนี้นะคะ วน ถักอย่างนี้เหมือนกัน แถวที่ แถว แถวนี้แถวที่สี่ใช่ไหมคะ เพราะว่านับแถวนี้ด้วย นับตรงนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สามตรงทำ X สี่ แถวนี้แถวที่ห้า แล้วก็ทำแถวที่หก แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ สี่ ห้า หก ถัก ถักเหมือนกันค่ะนี่ อันนี้สี่ ห้า แถวที่หกก็ถักเหมือนแถวที่ห้านะคะ พอเราถักมาถึงแถวที่หก เราก็จะมาจบแถวที่หกนะคะ สาม ทีนี้เราก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วเราก็มาลงหลักตรงนี้ ก็ควักขึ้นมา อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะ ทำลดวงแขน ทำเป็นวงแขนนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องใต้วงแขน ค่ะ เราก็จะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ เราก็จะทำให้มันลดลดลงนะคะ คือหมายถึงลด ลดไปเป็นวงแขนไปเรื่อยๆ เราก็ลงในห่วงเดียวกัน เราก็ถัก เรายังไม่รวบนะคะ มาตรงนี้ ทีนี้ ปลดทีละสอง เอ้ย เอ้ย ปลดสอง แล้ว แล้วก็รวบ ค่ะ ก็คือ ปกติตรงนี้มันจะเป็นสามหลักใช่ไหม แต่เราทำรวบเงี้ย ให้มันเป็นหลักเดียว ค่ะ ทีนี้ก็โซ่สอง มาลงตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งวงแขนนะคะ คือ อันนี้เราก็จะมาร์กไว้ เราจะแบ่งครึ่งนะคะ ให้มันครึ่งกัน ตรงนี้ สมมติว่าเสื้อใช่ไหมคะ มันเป็นวง วงรอบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราก็จับพับพอคร่าวๆก่อน แล้วเราก็ มาร์กฝั่งโน้น แล้วเราก็มามาร์กฝั่งนี้ ให้มันคร่าวๆนะคะ เนี่ย เรามาร์กตรงรูนี้ แล้วเราเราก็ ตอนแรกเราก็มาจับ ครึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะนับ นับจากตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ไปมันจะได้กี่ช่องนับเป็นช่องนะ หนึ่งช่อง หนึ่งช่องตรงนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ช่องนะคะ ก็คือช่องจะเยอะหน่อยเพราะว่าเสื้อตัวใหญ่ ถ้าคนไหนเสื้อตัวไม่ใหญ่ก็อาจจะไม่ถึงนะคะ เท่าไหร่แล้วนะคะ ทำไม ลืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ เรานับได้สามสิบสี่ช่องใช่ไหมคะ ตรงฝั่งนี้ แล้วทีนี้เราก็มานับอีกฝั่งหนึ่ง ให้มันได้เท่ากัน นะคะ นับตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ ตรงนี้ฝั่งนี้มันจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ฝั่ง ฝั่งนี้มันจะได้สามสิบห้า ฝั่งนี้ได้สามสิบสี่ ทีนี้ ตรงนี้สามสิบห้า ถ้ามันไม่ลงตัวช่องเดียวใช่ไหมคะ เราก็ถัก ถักไปก่อนนะคะ ฝั่ง สามสิบสี่ ถ้ามันเป็นช่องเดียวมันนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมาลง ฝั่งนี้เราก็จะลงช่องนี้เหมือนกัน นะคะ ตรงนี้เราก็จะถัก ถักมา ถักมาให้ถึงตรงนี้นะคะ ถึงช่องนี้ แล้วเราช่อง ช่องสุดท้ายนี้เราก็จะรวบ รวบอย่างนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้ เราก็มาจบแถว ที่เจ็ด โซ่สอง แล้วก็มาลงตรงนี้ เราก็จะรวบ ลดลงแขนนะคะ ทำเหมือนฝั่งนี้ ค่ะ โซ่สามแล้ว แล้วเราก็มาลงหลัก ก็ไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็พันหัวเข็ม ก็ไว้ค้างไว้ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้ แล้วทีนี้ก็โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็กลับ ค่ะมาลดเหมือนเดิม ลดแขนค่ะ เราก็ลงช่องนี้ เอาไว้ ก็มาลง อีกที ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็โซ่สอง แล้วก็ถัก ถักไปตามปกติ เราก็จะเริ่มลดลง ทีนี้ก็โซ่สอง เราก็ถักอย่างเงี้ยมาปกติจนถึงฝั่งสุดแถวฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีค่ะ ค่ะ เรามาจบแถวที่แปดนะคะ ทีนี้เราก็จะลด เหมือนกัน อย่างนี้ สอง อันที่สามมาลง ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม เราก็จะลดอีกแถวหนึ่งค่ะ ก็จะทำเหมือนกัน ก็จะรวบ ค่ะ ทีนี้เราก็ถักไปตามปกติ เนี่ยค่ะ ค่ะ จบแถวที่เก้า เราก็ยังลดอยู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบ แถวนี้เราก็จะลดเหมือนกันค่ะ แถวที่สิบ สิบกับสิบเอ็ด ถักเหมือนกันนะคะ ค่ะ พอจบแถวที่สิบเอ็ดแล้ว ทีนี้แถวที่สิบสองเราก็จะไม่ลดแล้วนะคะ เราก็จะทำตรงขึ้นไป สอง สาม โซ่สาม ก็กลับ ถัก ลงใน ช่อง อีกสองหลัก ทีนี้ถ้าเราไม่ลดเราก็ถัก ถัก F ไปเลย ถักเป็นหลัก เนี่ย แล้วก็ถักโซ่ โซ่สองแล้วก็มาลงตรงนี้ ถักให้สุดแถว ก็ทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ เรามาจบแถวที่สิบสองนะคะ ลงตรงนี้สองหลัก สอง เอฟ ก็คือเราจะไม่รวบแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ลด สองหลักแล้ว เราก็มาลงตรงนี้ หลักที่สาม ก็จะได้แบบนี้ แล้วทีนี้แถวที่สิบสาม แล้วก็โซ่ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า พลิกกลับ กลับแล้วก็ พันหัวเข็ม แล้วก็ลงตรงนี้ ก็ถักเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้มันก็จะไม่ลดแล้ว ไม่ใช่ค่ะ ลงในห่วงเลย โซ่ห้า แล้วก็ลงในนี้เลย หนึ่ง สอง สาม ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็โซ่สอง ก็มาลงตรงนี้ ทีนี้เราก็ถักไปเหมือนเดิม จนจบแถว ฝั่งโน้นเราก็จะทำเหมือนกัน เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ฝั่งโน้น ค่ะ เรามาจบแถวที่สิบสามกันนะคะ โซ่สอง โซ่สอง ค่ะ ก็มาลงตรงนี้ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ก็คือจบแถวที่สิบสาม แล้วก็ถักแถวที่สิบสี่ สิบห้า ถักเหมือนกันนะคะ ทีนี้ ขึ้น ขึ้นแถวที่สิบสี่ โซ่สาม พันหัวเข็ม แล้วก็ลงตรงนี้ สองหลัก ก็ รวมโซ่สามก็เป็นสามหลัก เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่สอง ก็ถัก ถักเหมือนเดิม ถักไปให้จบแถว แล้วก็ แถวที่สิบห้าก็ถักเหมือนกันนะคะ อันนี้แถวที่สิบสี่ แล้วก็สิบห้าก็ถักเหมือนกันอีก